อันนี้ทำภารกิจ
ภารกิจอะไรคะ
ภารกิจด่วน
ภารกิจเร่งด่วน
ภารกิจเร่งด่วน ตอนนี้ Happy Birthday น้องสาวก่อน วันนี้วันเกิดน้องยานะครับผม
เจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ
นะ
พี่ต้าสุดหล่อ
พี่ต้าสุดหล่อ พี่ต้าหรือลุงต้า
ลุงต้า
ลุงต้า สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ ได้รับสารจากเพื่อนนครปฐมนะครับ เดินทางไปมอบของขวัญให้สาวสวยดอยลางนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นวันเกิดของน้องยานะครับ น้องยาดอยลาง ตอนนี้ก็คุณอันแน่ออนทัวร์ก็โทรมาหานะครับ ว่าช่างขวัญว่างไหมนะครับ แกจะมอบของขวัญเค้กวันเกิดแล้วก็ของบางอย่าง หาของขวัญบางอย่างไปให้น้องยา เมินคุณอันแน่ไม่ว่างนะครับ ติดภารกิจอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปสั่งเค้กเลือกเค้กที่ร้านเค้กบ้านเจนนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนไทยรัฐอำเภอแม่อายนะครับ เดี๋ยวเราไปเลือกแล้วก็ส่งรูปให้คุณแน่เลือกอีกทีนะฮะ ส่วนของอย่างอื่นเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนะฮะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปตอนเย็นนะครับ ช่วงเย็นของอำเภอแม่อายอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับ ถ้าบนดอยลางก็อากาศก็จะเย็นมาก เหมาะแก่การไปนั่งกินหมูกระทะตอนเย็นนะครับ เพราะว่าบรรยากาศจะดีนะ เจอแสงสีม่วงนะครับ ตอนนี้เรามาก็อยู่ที่อำเภอแม่อาย เส้นทางนี้ก็จะเป็นระหว่างเส้นแม่อายไปท่าตอนนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปในเมืองก่อนเพราะว่าจะต้องไปเอาเค้ก ตอนนี้ผมมาก็ประมาณ5 โมงกว่าเกือบ6 โมงร้านจะปิด6 โมงครับเดี๋ยวต้องรีบไปก่อน เพราะแสงจะไม่ได้นะครับเผื่อจะขึ้นไปก็น่าจะมืดแล้วนะครับ ตอนนี้เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ TRK นะครับ 500 cc คันนี้ก็ขับมา 7-8 ปีก็จะปล่อยนะฮะ 100,000 บาท ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับผม 100,000 บาทนะครับ ตอนนี้ก็เดินทาง มาใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกเค้กกันก่อน นะครับ เค้กบ้านเจนนะครับอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนไทยรัฐ วิทยาบ้านเอกนะฮะ ที่ปากทางขึ้นดอยลางพอดีนะฮะ จะมี2สาขานะครับสาขาหน้าโรงเรียนไทยรัฐ กับสาขาท่ามะแกงนะครับใครที่ชอบ ทานเค้กหรืออยาก เอาเค้กเป็นของขวัญวันเกิดให้กับ คนที่เรารักหรือให้เพื่อนนะฮะก็สามารถสั่งได้นะครับ เค้กบ้านเจนนะครับผม สวัสดีครับ ซื้อเค้กนะครับ ฮัลโหลด้วยครับ
ครับวงไปให้เลยครับช่างขวัญโทษทีดีตัดหญ้าอยู่
อ๋อเดี๋ยวเนอะผมเลือกไปแล้ว
เอาไม่เป็นไร
อ๋อโอเคตัวเดียวกันเลย
โอ้โหนี่ใจตรงกันอีกนะ
เจอตรงกันอีกแล้ว
ถ้าทายจะได้เป็นเคยโดยรางนะ
อย่าทับลายกันแค่นั้นพอ
ไม่เท้าหรอกกลัวอยู่
เอาเตียนก็ค่ะ
<laughs> อย่างก็ครับ
ขึ้นโดยราง
เอาเตียนด้วยก็ค่ะ
โอเคครับโอเค
เทียนเอาเทียนไหม
ข่าวอายุเท่าไหร่วะ
เทียนเอาอยู่ เขาอายุน่าจะ25มั้ง
ข่าวอายุเท่าไหร่
พอเตียนไม่มีนะคะ
ครับ
เดี๋ยวโดนด่า
ไม่เอาเทียนไปกล่องหนึ่งอ่ะแล้วแต่ให้น้องปักเองอ่ะ
ขอบคุณก่อน เออได้ครับได้
ครับเดี๋ยวให้น้องปักเองนี่เองแล้วกันครับ
ได้
ครับเดี๋ยวผมจะแวะไปที่ร้านอะไรนะร้านตุ๊กตาแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้
ครับครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
รบกวนเลยครับ
ครับผม เป็นตัวได้เนาะ
อันเดียวนะเจ้า
เตียนไป
เตียนตั้งนี้เลยค่ะเอาแบบไหนค่ะ อันนี้20 บาทเอออันนี้10 บาทอันนี้20 บาทอันนี้5 บาทแล้วก็อันนี้20 บาทอันนี้ก็20 บาทค่ะ
นี่ตัวได้
เช้า
เป็น159เนาะ
159ค่ะ
ครับ ไม่ต้องทอนอยู่แล้ว ไม่ใช่นี่มันเละกะไปไก่อะ มันแน่ใจกะ ขึ้นดอยลางอยู่เละว่ะ
มาเลยค่ะอันมัดดีๆอะ
ก็ตอกก็ต้องก็ต้อง <laughs> เลือกเครื่อง ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขายตุ๊กตาแล้วนะครับ มีตุ๊กตาหลากหลาย ชิ้นมากนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่า คุณแน่จะเลือกแบบไหนนะฮะ ลองเดานะครับว่า คุณแน่จะเลือกแบบไหนไปให้ สาวดอยลางนะครับผม แบบนี้ไหม หรือว่าแบบอื่นนะเรามาดูกัน นะครับ ลุ้นตามกันนะครับ ตอนนี้เราก็เลือกตุ๊กตาได้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะเดินทางขึ้นดอยลางแล้วเพราะว่า ช่วง หน้าหนาว เขาเรียกว่าอะไร เวลาจะไวนะฮะ ประมาณ5 โมงกว่านี่แสง เริ่มจะมืดแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นตัวเมืองของอำเภอแม่อายนะครับ ซึ่งเป็น อำเภอเล็กๆนะฮะ ตั้งอยู่ติดกับจังหวัดเชียงรายนะครับ ทางที่จะขึ้นไปทางแม่สายนะฮะ เป็นอำเภอเล็กๆจะมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายเผ่าพันธุ์นะครับ อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ จะเป็นเมืองที่สงบนะครับ ก็มีประเพณีหลากหลายอย่างนะฮะ ใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ ก็มีสถานที่ไม่ว่าจะเป็นดอยผ้าห่มปกนะฮะ จะเป็น เขาเรียกว่าดอยลางมีลานกางเต็นท์นะฮะมีโฮมสเตย์ มากมายนะครับ ที่ชอบให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสนะครับ ก็จะมีบ้านเล็กป่าใหญ่โครงการบ้านเล็กป่าใหญ่ที่มีซากุระบานเต็มพระราช เขาเรียกว่าอะไรพระราชวังนะฮะ ที่เรือนประทับแรมของในหลวงนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นทางขึ้นดอยลางนะฮะทางขึ้นดอยลางจะขึ้นได้2ที่นะครับแต่ที่ตรงข้ามกับโรงเรียนไทยรัฐจะเป็นเส้นทางที่ใกล้สุดนะครับแล้วก็ทางดีสุดนะครับจะมีทางชันนิดเดียวแต่ว่าเดินทางสะดวกสบายนะครับ ตอนเย็นๆนี่ก็จะมี หนุ่มสาวผู้คนวัยทำงานก็ จะพากันมานั่งกินหมูกระทะแล้วก็ชมบรรยากาศ ที่สวยงามบนดอยนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับหมูกระทะส่วนมากจะขายเป็นชุดนะฮะชุดละประมาณ250นะครับส่วนใครอยากทานเนื้อนะฮะอยากทานเนื้อจุ่มอยากทานพวกสายเนื้อนะฮะก็จะมีร้านหลงดอยนะครับซึ่ง อยู่ข้างบนไปอีกก็บรรยากาศดีนะครับแล้วก็เนื้อจุ่มนี่ รสเด็ดมากเดี๋ยววันหลังผมพาไปรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากจะไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเจอน้องยาครั้งแรกนะฮะก็ไปที่ร้านหลงดอย search ไปดูได้นะครับ ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มหนุ่มสาวนะครับขับมอเตอร์ไซค์มาขึ้นดอยลางเพื่อที่จะไปทานหมูกระทะแล้วชมบรรยากาศนะครับ ส่วนมากเขาจะเอามอเตอร์ไซค์มานะเพราะว่า มันจะได้ feel หรืออารมณ์ของคนที่มาสัมผัสอากาศเย็นแล้วก็ ดื่มชิลๆได้ดีกว่านะครับถ้าเอารถยนต์มาส่วนมากจะเป็นแบบครอบครัวนะครับ ถ้าเป็นหนุ่มสาวเขาจะเน้นขับมอเตอร์ไซค์มันจะได้บรรยากาศ และได้ความใกล้ชิดของคู่รักมากกว่านะฮะ ใครอยากมีครอบครัวมีแฟนอยากพามาชมบรรยากาศหรือมาพักก็ได้นะครับมีโฮมสเตย์มีห้องพักราคาไม่แพงนะฮะถ้าเป็นช่วง high season ก็ราคาก็อาจจะ up นิดหนึ่งแต่ถ้าเป็นช่วง low season ก็อยู่ประมาณ400 300 800แล้วแต่ห้องพักนะครับ มีหลายที่นะฮะ ก็เชิญมาสัมผัส ที่นี่แม่อายได้นะครับผม กับร้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านภูแสงจันทร์นะครับ ซึ่ง ผมมาทานประจำนะครับ แล้วก็นี่จะมีอีกร้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองที่ร้านใหม่นี้กันนะครับ เพราะผมยังไม่เคยมานะฮะ เดี๋ยวเราทำภารกิจก่อนนะครับ ส่งเค้กของขวัญให้ สาวดอยลาง ให้กับอันแน่ออนทัวร์ก่อนนะครับ ผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนรักนะครับผม สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ภารกิจของผมก็ ตอนนี้มาถึงดอยลางแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านเดอะทีบาร์นะครับ ตอนนี้เดอะทีบาร์ กำลังรอคนมาเซ้งต่อนะครับ เพราะว่า เสียบอยไม่ค่อยมีเวลานะครับเพราะเป็นพ่อหลวงแล้วนะฮะ วิวสวยนะที่นี่นะอันนี้มีทั้ง ร้านอาหารนะฮะมีทั้งร้านอาหารแล้วก็มีห้องพักให้เรียบร้อยนะครับ ใครจะมาเซ้งต่อก็ติดต่อที่ พ่อหลวงบอยหรือว่าทักมาทาง ยูทูบผมก็ได้นะครับ นี่เราจะมาดู วิวสวยๆของดอยลางกันนะ นี่ขออนุญาตนะ วิวสวยนะครับ ใครมาพักก็ได้นะ นี่ วิวสวยมาก เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เป็นดอยลางนะนี่ก็จะเป็นที่พัก นะฮะมีที่พักให้ นะ ฮะ นี่เป็นร้าน
ค่ะ
สวัสดี
กำลังวิ่งไปถึงบ้านไอ้ฟังมานี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า นี่ค่ะ
วันนี้ทำภารกิจ
ภารกิจอะไรคะ
ด่วน
ภารกิจเร่งด่วน
ภารกิจเร่งด่วนตอนนี้ Happy Birthday น้องสาวก่อนวันนี้วันเกิดน้องยานะครับผม
เจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไม่รู้กล้องไหนกล้องไหนเนี่ย วันนี้เป็นตัวแทน ของเพื่อนพี่
เพื่อนคนไหนคะ
หนุ่มนครปฐม เพื่อนพี่มีหลายคนอยากถึงได้ถามเนี่ย
ใช่
แต่เพื่อนพี่ที่คิดถึงน้องมีคนเดียวนะ
ค่ะ
หนุ่มนครปฐมนะ
แถมแถม
แทนนะครับ
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ให้ก่อนวันเกิดเค้กนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เค้กอันนี้อันอาจจะ
น่ารัก
ไม่ได้เปิดเนาะ
จะ
เดี๋ยวใครไปเปิดที่บ้านแล้วเดี๋ยวน้องก็
เอ
เอาเปิดดูนี่ก็ได้เอาวางบนเบาะบ่
ได้โต๊ะเนาะ ปีนป่ายขึ้นมาบนดอย
นั่นแหละ
สวยน่ารักขอบคุณค่ะ
นี่ นะ สวยไหม
ดาวสวยมาก
อันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรคะ
แสงไม่ค่อยมีนะลองแกะดู ไม่รู้ก็ชอบอันนี้เพื่อนพี่เลือกเองเลยทั้งสองอันนะ
น้องเป็ด
อันนี้อันทัว
อ้าวน่ารัก
นี่แสดงแสงมามีนะเดี๋ยวนะ
เอาเลือกที่แบบหน้าเหมือนหนูอะใช่ไหม
เปิด ฮะเปิดไฟได้กันเนี่ย 1 2อ๋อมันเปิดแฟลชไม่ได้
เลือกที่แบบหน้าเหมือนน้องอะใช่ไหม
ฮะ
ตรงนั้นน่ะมีแสงไฟ
มาแสงไฟนี่ก็ได้มา
อ๋อ
เอาทั้งสองอย่างก็ได้มา
โอเค
ครับ แล้ววิวดอยลางตอนเย็นนี่สวยเนาะ
อย่างละ
วิวดอยลางอ่ะนี่
สวยค่ะ แม่น
ดูเนี่ยโหโคตรสวยเลยอ่ะ เสียดายนี่ถ้ามีทุนนะ
เขาต้องทานอย่างนี้ไปส่อง
มาอย่างเซ็งต่อเดทีบานี่เนาะ ดูเนี่ย โอ้โหวิวเดี๋ยว
รับภารกิจมาแบบเร่งด่วนนะใช่ไหมคะ
ใช่เร่งด่วนเลยนะเดี๋ยวต้องมีรับ
แล้วอันนี้มาจากไหน
ฮะ
อันนี้มาจากไหน
ลองดูเอง <laughs> เดี๋ยวดูในคลิปแล้วกัน นะนี่
ขอบคุณค่ะ
นะ
พี่ต้าสุดหล่อ
พี่ต้าสุดหล่อพี่ต้าหรือลุงต้า
ลุงต้า
ลุงต้าเดี๋ยวมาดูนี่ก่อน โอ้เดี๋ยวขอให้ท่านผู้ชมดูวิวก่อนนะ นี่นะครับ
เข้าไปได้เหรอคะ
เข้าได้มายืนเฉยๆพอละ เดี๋ยวจะคุยกับลุงต้าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวจะยาวเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กำลังวิ่งไปถึงบ้าน
จ้ะ
แม่เก๋กับทำกับข้าวไว้อยู่ป้าสางแดง
อ๋อเสียดายไอ้อัน ลิปปิก
อ๋อเจ้าเป็นไงคะ
ครับ ลิปปิกนี่นะแกว่าเดี๋ยวต้องไปไอ้ฮับงานที่ อันนี้อยู่แต่ว่าเดี๋ยว
กำลังจะตอบคอมเมนต์ไอ้ขวัญขอบคุณเจ้าเนี่ยไอ้ทักมาตึ้งเนี่ย
กะอ๋อ
แม่
นะครับเดี๋ยวร้านที่ ไอ้อังเนี่ยเป็นร้านอะไรก็หมูทะเหรอ
ที่ไหนคะ
นั่งชิวก็ได้เนาะที่น้องทำงานเนี่ย
เจ้า เจ้าเจ้าอ๋อน้องไม่ได้ทำจ้าน้องทำตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังทำงานนี่อยู่ไหม ครับเอาแต่ตรงนั้นไม่ได้ไป
อ๋อว่างๆน้องก็ไปช่วยไม่ได้
ช่วยร้องเพลง
<laughs>
<laughs> นะโอเคครับผม ครับสวัสดีครับ นี่สั่งอาหารที่โต๊ะว่าสั่ง ที่นี่ครับ สั่งที่นี่ก็ได้กัน สั่งอาหารที่นี่ก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
เรา รบกวนลูกค้าโจนกันนะคะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวเมนู
ได้จะลืมเนาะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวมาตานได้อย่างครบ
โอ้แต่วิวสวยมากนะครับเนาะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะ ค่ะ
วิวสวยมากเลย
เดี๋ยวเมนู
ผมได้แป๊บเดียวนะกินแค่เบียร์ขวดแล้วก็เอ็นไก่ทอด
เดี๋ยวนะคะ อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะฮะ
ได้
ไอ้
สองอย่างนี้นะคะเบียร์อย่างนี้ค่ะ
สองอย่างเบียร์สิงห์ครับ
เบียร์สิงหนึ่งนะคะ
ครับแค่นั้นนะครับ
เอาน้ำแข็งเหรอค่ะ
น้ำแข็งเป็นแก้วก็ได้
แก้วก็ได้เนาะ
ใช่ครับผมครับ
น้ำแข็งหนึ่งเบียร์สิงหนึ่งของพี่เขาด้วย
ครับ